สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผมครับท่ามกลางบรรยากาศ เขียวขจีครับผมครับ วิวเริ่มงามแล้วครับพี่น้องบัดนี้ครับ เอาทายพี่น้อง FC เบิ่งก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง แนวทางตัวเลขในคลิปนี้ครับผมเป็น ข้อมูลนะครับพี่น้องเป็นข้อมูลตามต่อครับพี่น้องเนาะครับลาวพัฒนาครับผมงวดว่างหัน 21 มิถุนายน 67 ครับ เลขลาวพัฒนากับมีหลายสำนักอยู่ครับผมที่เพิ่นเข้าครับพี่น้องเนาะ เลขลาวพัฒนา ออก 106 ครับผมบน ล่างออก 91 ครับ 106 91 ครับ สำหรับเลขของพ่อลาดพร้าวครับผมครับ ถือว่า เป็นเลขเด่นที่ สุดยอดครับพี่น้องเนาะครับผมถ้าเป็นน้อง FC ที่เกาะติดนำเชียร์พารวยแล้วก็เบิ้งเลขพ่อลาดพร้าวจะรู้ดีเด้อครับผมว่าเลขเพิ่นนี่ เด่นเดินดีมากครับพี่น้องเนาะเด่นเดินดีมากครับผม สำคัญคือตัวประกบนี่แหละครับพี่น้องครับผม เก่ามาเชียร์ก็ยัง หาคู่ประกบเพิ่นแบบเป็นแบบว่าเหนียวแน่นยังบ่ทันได้อยู่ครับพี่น้องครับผม ครับ ว่าบ่หันเพิ่นกับเขาถึง สูตร1สูตร2ครับผมพอลาดพร้าว แล้วก็เลขตัวทุดท้ายของสูตรที่2ก็ กลับมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้เลขก็กำลังสิ สลับอยู่สิครับพี่น้องเนาะลังเทียเลขเพิ่นตัวชนกัน มาครับผมลังเทียกับบ่มาครับเหมือนงวดที่ ออก หาซี่ครับพี่น้องครับผมเลขเพิ่น2สูตรส้นกันที่4ครับผมอันนั้น4มาก งวดล่าสุดนี่2สูตรส้นกันที่8 8บ่มาครับผม มาเก่าแล้วก็ สูตรที่2มาตัวสุดท้ายครับผมคือ1ครับพี่น้องเนาะ ครับผม นี่ก็เป็น ทางที่ว่าต้องจับให้ถูกด้วยครับผม เลขพ่อลาดพร้าวแล้วก็อีกหลายๆเสี้ยนครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ครับผม พี่น้องซี่ก็จะเห็นเป็นข้อมูลนะครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับเสี้ยนที่เพิ่นให้หลุดให้พลาดไปก็อย่าเผลอนะครับผมอย่าเผลอครับพี่น้องเนาะครับแต่ว่าที่สำคัญครับพี่น้อง ลองมาวิเคราะห์ไปนำกันกับกองมาเชียร์ว่าจะเอา สำนักใดมาประกบกับพ่อลาดพร้าวดีครับผมครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับผมคลิปสรุปเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อเด้อครับพี่น้องครับนำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณครับผมไม่ว่าจะเป็นปูภาษาครับผม บ่หันเพิ่นให้92ครับผมเลขออก91วิทนาเสียดายครับผมพี่น้องเนาะ และก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนครับผม ครับไปรับชมรับฟังแนวทางชุดสรุปเพื่อเป็นข้อมูลตามต่องวดวันที่24 มิถุนายน 67 กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม กับลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าวเกาะติดไว้เด้อครับพี่น้องครับผม ถึงว่าเพิ่นจะบ่แม่นเซียนที่ว่าประกบเลขครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขเด่นเพิ่นก็ ถือว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้เด้อครับผมครับ เมื่อว่าหันสูตร1ได้8กับ9เข้าที่9ครับผม สูตรที่2ได้8กับ1เข้าที่1และเข้าตัวสุดท้าย ชนไม่มาครับพี่น้องเนาะ เลขออก91ครับผม2สูตร ประกบคู่กันกับเพิ่งจะ นานๆครับพี่น้องเนาะจะประกบคู่กัน เช่นเคยครับผม คนภูเขา กอดคอกันมาอีกแล้วครับพี่น้องเลข สูตรติดบนลานของเพิ่นครับ เด็กเด่นเพิ่นหลุดครับพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวนี้ เผลอไม่ได้ครับผม เผลอบ่ได้ ครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งครับผมเลขคนภูเขาชุดนี้ มักจะมาประกบกับพ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะ เก่ามาเชียร์เอามาเฮ็ดให้เบิ่งงวดเดียว บ่มาเก่ามาเชียร์ก็เลยบ่เฮ็ดต่อเลยครับผม งวดนี้เพิ่นเข้าอยู่เด้อครับพี่น้องเข้าอยู่91บ่แน่ครับพี่น้องเนาะอาจสิเฮ็ดอีกครับ พ่อชนินครับพี่น้อง เด่นบนล่างเข้าที่6ชุดประกบเข้า1กับ9ครับผมชุดประกบ กอดข้อกันมา2งวดแล้วครับพี่น้องครับ2งวดแล้วว่าหันกอดข้อกันมาหากับเก่า นี่ครับผมมันเป็นตัวเดียวกันครับพี่น้องเนาะงวดว่าหันคือ1359งวดนี้กอดคอกันที่19ครับผม ครับแล้วก็เลขติดบนล่าง1กับ9มาทั้ง2ตัวครับ พ่อชนินครับพี่น้อง อาจารย์เอกงวดนี้เข้าตัวเด่นนะครับผม ครับ เพิ่นว่า6มาแห้งครับพี่น้องเนาะ แทบจะรูด6ก็ว่าได้ครับผมแต่ว่าเพิ่นก็มีตัวเน้นให้อยู่ เข้าตัวกลับ6006 1ก็มาครับพี่น้องครับผม อาจารย์เอก พี่พรครับผมให้บนลงล่างเด้อครับพี่น้อง ครับตัวเน้นพร้อมครับพี่น้องเนาะครับ พี่พร19ครับ เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมงวดนี้เข้าที่6เด้อครับพี่น้องเข้าที่6ครับ ชุดประกบเจปูเพิ่นรุดครับผมครับเจปูบ่มี0ครับพี่น้องนะถ้ามี0ก็จะเป็น06ครับ นี่นะครับผม เซียนกระทุ่มแบนนี่ครับผมก็มาเชียร์ย้ำตลอดได้ครับผมว่า เลขเด่นเพิ่นเดินดีครับพี่น้อง เดินดีครับงวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม6กับ9 อาจารย์เอครับผมงวดนี้เข้า6กับ9ตัวเด่นครับผมครับ ชุดประกบไม่มาครับพี่น้องเนาะ หลังจากที่งวดว่างหันเข้า4554ครับผม อาจารย์เอ ป้าดาเข้าตัวเด่นได้ครับผมเข้าตัวเด่น ครับเข้าตัวเด่นเลขวิน ไม่มาครับผม เฉียดไปครับพี่น้องเนาะ16พ่อไพบูลย์ครับผม สูตร1กับสูตร2แยกกันไปครับผมไม่ประกบคู่กัน สูตร1เข้าที่0ครับพี่น้องเนาะ สูตรที่2เข้าที่9ครับ นี่ครับผมเสียดายครับ พอประกบให้09และ07ครับผม เลขออก0691เลขถูกยังมากครับผมครับ ก็ เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะ อาจจะออกเลขง่ายก็ได้ครับผมหรือว่า รองวดวันที่24และก็26ครับผมติดไว้นำจักน้อยครับพี่น้อง ครับเลขธูปองค์พระพิฆเนศยังไม่มาเด้อครับผม งวดวันที่21ผ่านไปแล้วครับผมเหลือ24แล้วก็26ครับผมแล้วก็รัฐบาลไทยเลยครับ534เอาครับพี่น้องครับผมครับ ทุกๆเซียนครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นให้แนวทางมาครับผมเพิ่นก็ทำเต็มที่เด้อครับพี่น้องทุกๆเซียนทำเต็มที่ครับผมครับตัวเลขก็ ว่ากันตามสูตรครับพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดครับผมครับจังใดก็ เป็นกำลังแรงใจให้ถึง พี่น้อง FC ที่ติดตามนำเชียร์กับพารวยแล้วก็เซียนครับผมเป็นกำลังใจเด้อครับพี่น้องครับบางท่านเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภครับพี่น้องเนาะ ครับยังสิเก่ามาเชียร์บอกแล้วครับพี่น้อง ถ้าเซียนเพิ่นประกบบ่เข้าพี่น้อง FC ก็ลองเอาตัวเด่นของอาจารย์นั่นมาประกบอาจารย์นี่จังซี่ครับพี่น้องเนาะอย่างที่เก่ามาเชียร์นี่ให้เบิ่งแล้วครับผม ครับเป็นข้อมูลให้พี่น้อง FC เบิ่งเด้อครับผม24 มิถุนายน 67 มาสู่กันต่อครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ